พูดถึงออนไลน์แล้วนะคะ ตอนนี้ค่ะสินค้าหรือว่าวัสดุที่จำเป็นนั่นก็คือกล่องนะคะ แต่ว่าทุกวันนี้ค่ะกล่องก็จะต้องมีรูปร่างหน้าตาที่น่าสนใจนะคะ อย่างในลงทุนทำกินวันนี้ค่ะ ผู้ประกอบการมองว่ากล่องไม่ใช่แค่สิ่งที่ห่อหุ้มสินค้าต่อไป แต่เป็นสิ่งที่จะสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าเมื่อแรกเห็นค่ะ คุณพนกรค่ะเจ้าของธุรกิจนั้นเล่าให้ฟังนะคะว่าครอบครัวเคยทำธุรกิจกล่องกระดาษลูกฟูกมาก่อนค่ะ แต่ว่าประสบปัญหาสู้โรงงานใหญ่ไม่ไหวนะคะ ขณะที่ตัวของเธอนั้นก็ไม่อยากที่จะปิดกิจการค่ะ จึงขอที่จะจับธุรกิจนี้ต่อเอง เธอยอมรับว่าในเวลานั้นไม่มีความรู้เรื่องนี้เลยนะคะ ทุกอย่างก็ต้องเริ่มนับหนึ่งใหม่ค่ะ ซึ่ง 2-3 ปีที่ผ่านมาตลาดออนไลน์นั้นโตมากเลยนะคะ กล่องจึงยังคงเป็นสิ่งสำคัญ แต่ต้องปรับสินค้าให้รองรับความต้องการของกลุ่มลูกค้าที่เป็น SME แล้วก็รายเล็กๆค่ะ เธอหาความรู้ด้วยการไปเรียนออนไลน์กับภาครัฐนะคะ แล้วก็เรียนรู้การทำกล่องจากแหล่งข้อมูลต่างๆ จนกระทั่งปี 2558 ที่ผ่านมาค่ะ ธุรกิจได้เริ่มต้นขึ้น ซึ่งการทำกล่องนั้นแตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิงค่ะ
กันเยอะมากค่ะ เดิมทีกล่องที่ส่งให้กลุ่มอุตสาหกรรมเนี่ยเขาใช้เพื่อขนส่งจริงๆ คือจะไม่เน้นดีไซน์เลย ถ้ามีงานพิมพ์บนกล่องก็จะพิมพ์ไว้เพื่อให้รู้ว่าบรรจุกี่ชิ้น เลข PO อะไร แต่พอเรามาทำ SME ปุ๊บมันเป็นการสร้าง branding อะค่ะ มันไม่ใช่กล่องแต่มันเป็น packaging ฉะนั้นคือรูปแบบการออกแบบบนกล่องเนี่ยเราจะเริ่มลงรายละเอียดมากขึ้นว่าคุณต้องการให้ภาพลักษณ์ของแบรนด์คุณบนกล่องคือยังไง มันก็เป็นเรื่องของงานดีไซน์ละ
สำหรับกลุ่มลูกค้าค่ะมาจากออนไลน์ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของครีม เครื่องสำอางรองเท้า อาหารเสริมเสื้อผ้า อาหารธัญพืช แก้วพลาสติกตุ๊กตาของเล่น เรียกว่ามีสินค้าแทบทุกประเภทเลยนะคะ ซึ่งความต้องการของแต่ละธุรกิจก็มีความแตกต่างกันค่ะ
ถ้าเกิดเป็นกลุ่มครีมเครื่องสำอาง จะนิยมใช้กล่องเล็กๆ แล้วก็จะชอบให้มีไส้ล็อกสินค้าเพื่อให้สินค้ามันดูพรีเมียมมากขึ้น อันนี้จะนิยมอย่างนี้ ถ้าเป็นกล่องรองเท้าหรือเสื้อผ้าก็จะขนาดใหญ่ขึ้นมาหน่อย เพื่อให้รองรับกับสินค้าได้เพียงพอนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นกลุ่มอาหารจะลักษณะเป็นถาด เพื่อเราใช้เสิร์ฟแทนที่จะเป็นโฟม ประมาณนี้ค่ะ
ตั้งแต่เริ่มธุรกิจจนถึงวันนี้คุณพนกรบอกว่าฐานลูกค้านั้นขยายตัวแบบเท่าตัวเลยนะคะส่วนรายได้ก็เติบโตแบบก้าวกระโดดด้วย จากเริ่มต้นที่ขายนะคะมีรายได้อยู่ 5,000 บาทต่อเดือนค่ะ แล้วก็ไต่ระดับไปที่หลักหมื่น หลักแสน และทุกวันนี้หลักล้านบาทแล้วค่ะ เธอย้ำว่าช่องทางออนไลน์นั้นมีพลังมากนะคะอยู่ที่ว่าจะใช้เครื่องมือนี้เป็นหรือไม่ ส่วนช่องทางการตลาดในการประชาสัมพันธ์ต่างๆ นั้นใช้ Facebook แทบจะ 100% ค่ะ สินค้านี้นะคะยังมีสินค้าที่เกี่ยวกับเรื่องของการรักโลกด้วยนะคะ แล้วก็ไม่ใช่แค่การผลิตกล่องอย่างเดียวนะคะ คุณพิมพ์ศิริมาคะยังมีเรื่องของการดีไซน์
ค่ะ
การช่วยธุรกิจคิดด้วยนะคะ ว่าควรจะออกแบบยังไงดีนะคะ แล้วก็ยังมีอุปกรณ์ต่างๆนะคะ ที่เกี่ยวข้องกับการส่งของอย่างเช่นเป็นบับเบิลนะคะ หรือว่าเป็นเชือกต่างๆ เรียกว่าครบวงจรเลยทีเดียวค่ะ
ค่ะหลายรูปแบบ